ผมมีความฝันที่จะเห็นเด็กๆในจังหวัดสมุทรปราการมีพื้นที่ที่จะเล่น พื้นที่ที่จะแสดงออก และพื้นที่ที่จะแสดงความสามารถส่วนตัว
หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ
ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ
ผมอยากเป็นนักกีฬาแบดมินตันครับ
หนูอยากเป็นนักวิ่งค่ะ
หนูอยากเป็นนักว่ายน้ำค่ะ
ผมอยากเป็นนักบาสครับ
หนูอยากเป็นดาราค่ะ
ผมอยากเป็นตำรวจครับ หนูอยากเป็นนักยิมนาสติกค่ะ
อยากเป็นนักกีฬาตะกร้อครับ
หนูอยากเป็นคุณครูค่ะ
ในวัยเด็กผมโชคดีครับที่มีครอบครัวสนับสนุนนะครับ แต่หลายๆคนในจังหวัดสมุทรปราการนะครับณขณะนี้ มีอะไรที่ดีๆในตัวหลายอย่าง แต่ขาดการสนับสนุน ผมอยากจะเป็น คนคนหนึ่งตรงนั้นที่ยื่นการสนับสนุนให้เขา พวกเราขอเป็นแรงสนับสนุนเพื่อให้พวกเขาได้เดินไปข้างหน้า และประสบความสำเร็จอย่างเช่นรุ่นพี่ ครับณขณะนี้เนี่ยถ้าฟุตบอลเนี่ยเรามีอยู่2สโมสรนะฮะเรามีสมุทรปราการ FC กับสมุทรปราการยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งในปีหน้าเนี่ยเราคงจะ กระเถิบขั้นของเราขึ้นมาได้ อย่างน้อยก็อยู่ในดิวิชั่น 1 อีกอย่างหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการเป็นที่ดังมากเรื่องของฟุตซอล นะฮะมันเป็นสนามฟุตซอลที่มาตรฐาน เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ที่เนี่ยเด็กในชุมชนเนี่ยสามารถตั้งทีมของตัวเอง จังหวัดสมุทรปราการน่าจะพูดได้ว่าผลิตนักบอลฟุตซอลอันดับหนึ่งของประเทศเลยแล้วนะฮะ ทั้งหมดนี้ผมจึงขอมอบสิ่งดีๆ ไม่ใช่เป็นเพียงสนามอเนกประสงค์ แต่เป็นความสุขความฝันและมากกว่านั้นเพื่อชาวสมุทรปราการครับ
หนูขอขอบคุณ
ที่ทำให้พวกเรา
มีสนามอเนกประสงค์
เอาไว้เล่นกับเพื่อน
พวกผมขอขอบคุณเช่นเดียวกัน ที่ชาวสมุทรปราการให้ความสนใจและให้การตอบรับที่ดีโดยตลอดมา ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ เราทุกคนควรดูแลสุขภาพ ควบคู่ไปกับการรักษาธรรมชาติ เพราะทั้งสองอย่างสำคัญสำหรับเราไม่แพ้กัน เพราะธรรมชาติที่ดีคือสุขภาพที่ดีนะครับ